สวัสดีครับ สำหรับเท่านี้ลุงเหลิมกับพามา อัปเดตแตงกวาครับรุ่นที่สอง ตอนนี้อายุ สิบหกมือแล้วครับ แตงกวาอายุสิบหกมือแล้ว แต่ลุงเหลิมก็ได้เตรียมข้างครับ เตรียมเสาเตรียมทำเสาทำข้าง สำหรับใส่ตะข่าย คาดว่า อีก สองสามมือก็คงสิได้ เตรียมมัดยอดมัดเถาของเขาขึ้นตะข่ายนะครับ แต่ว่าการเจริญเติบโตกะ จากซาเนี่ยครับช่วงนี้ เริ่มที่เข้าหน้าหนาว ครับ แตงอายุสิบหกมือต้นกะ รู้สึกว่า สีบ่เสมอกันเท่าไหร่ครับรุ่นนี้ มีใหญ่บ้างน้อยบ้างเข้ากันไป ตามธรรมชาติแล้วครับ แต่ดูแลเต็มที่ครับ ได้ซ้ำใดกะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกที่นึงครับ สำหรับมือใหม่ปลูกแตงกวารุ่นที่สองครับ อันนี้เป็นรุ่นที่สองของสวนลุงเหลิม ตอนนี้ก็ ให้น้ำให้ปุ๋ยให้ยา นี่ครับมีบ่งมารบกวน วัดลุงเหลิมก็ได้ฉีดยา เพื่อที่ กำจัดหนอนกำจัด แมลงนะครับที่มารบกวน ให้ยาเชื้อราครับ เพื่อที่ ป้องกันราน้ำค้าง ซึ่งแปลงที่แล้วของลุงเหลิมก็ รู้สึกว่า ราน้ำค้างสิรบกวนครับ นี่ครับบางต้นเขาก็สิเจริญเติบโตดี สวยงามต้นใหญ่ แต่ว่าสำหรับบางต้นก็ อาการแบบนี้ก็คงสิเป็นสาเหตุเพราะว่าลุงเหลิมฉีดยาไปเมื่อวานนะครับ อาจจะโดนยาหลายไปจักหน่อยเฮ็ดให้ใบของเขาขอบใบมี ห้อยใหม่นิดๆครับ มาถึงมื้อนี้ อาการเกิดจากการนอกยา แต่ก็จะเป็นต้องฉีดครับเพราะช่วงนี้ เป็นช่วง สิเข้าหน้าหนาวแล้วครับ เพลี้ยไฟลายแดง แมงวีขาว หรือว่าราน้ำค้างกะ จากประสบการณ์จากแปลงที่แล้วครับ แปลงนี้ก็ต้องเอาให้ได้ แต่ว่าสิเป็นอย่างไรก็ ต้องต่อสู้กันไปนะครับ ว่าลุงเหลิมกะเป็นมือใหม่นะครับสำหรับการปลูกแตงกวา รุ่นนี้ก็เพิ่งเป็นรุ่นที่สองครับ นี่ครับ สำหรับข้างเสาแตง ลุงเหลิมก็ได้ปักไปได้ หาร่องแล้วครับ ตอนนี้เหลืออยู่สี่ร่อง กำลังติเตรียมเสามาลงต่อ ครับ ข้างๆกันก็สิเป็นแปลงข้าวโพดครับ แปลงถั่วฝักยาว บางต้นของเขาก็ส่วนหลายๆต้นนะครับ การเจริญเติบโตก็สิออกมาดี เพราะรุ่นนี้ลุงเหลิมได้ใส่ปุ๋ย รองก้นเนาะครับ ใส่ปุ๋ยคอกรองก้นเป็นปุ๋ยขี้งัวครับ เพื่อเป็นการทดลองเบิ่งว่า ระหว่างที่เราใส่ปุ๋ยพื้นกับบ่ใส่ การเจริญเติบโตของเขาสิออกมาเป็นแบบใด แต่อันนี้ก็ยังเตรียมดินได้บ่ทันได้ดีเท่าที่ควรครับ เพราะว่าการรองก้นของปุ๋ยคอกของลุงเหลิมได้เฮ็ด พอลงรองไว้แล้ว สองสามมื้อก็ปลูกเลยครับ ปุ๋ยนี่สิบ่ทันได้หมัก ก็สิเฮ็ดให้บางต้นมีการเปื่อยนะครับ นี่ครับ สาเหตุจากหนอนมารบกวน เมื่อวานนี้ลุงเหลิมก็ได้ฉีดยาเพื่อ กำจัดนะครับบ่รู้ว่า ตายหรือบ่ น่าจะตายอยู่ครับนี่ครับ ตัวเขา เป็นหนอนตัวตัวเล็กๆครับ เห็นไหมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงเหลิมสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ว่า แปลงที่สอง ของการทำแตงกวามือใหม่สิเป็นอย่างไร ขอให้พบกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ